มาดูข้อนี้นะครับอ่านโจทย์นะปุ๊บควรจะรู้เลยว่าเป็นเรื่องตรีโกณแน่ๆรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะครับมีมุม A หกสิบ องศามุมนี้หกสิบองศา ด้านประกอบมุม A ยาวเท่ากันตรงนี้ครับเขาเรียกด้านประกอบมุม A นะครับก็คือด้านที่มันสร้างขึ้นมานะให้ได้มาซึ่งมุม A นะด้านประกอบมุม A ยาวเท่ากัน มุม C นะครับอยู่ตรงข้ามมุม A กลางหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ามุมนี้กลางหนึ่งร้อยยี่สิบ ด้านประกอบมุม C ยาวไม่เท่ากันครับสามสิบกับห้าสิบอ่ะด้านสั้นก็สามสิบด้านยาวก็ห้าสิบ นะโจทย์อยากหาด้าน เอ บี อ๋อด้าน เอ บี คือด้านนี้ นะโจทย์อยากหา x ตัวนี้ ทำยังไงดีนะครับก่อนอื่นพี่หนึ่งลากเส้นนี้ขึ้นมา ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอุ้ย ตุ๊ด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 อุ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกมือไม่นิ่ง อืม นะลากด้าน ดี บี ขึ้นมา หนูจะสังเกตนะครับตอนนี้จากสี่เหลี่ยมเนี่ยพี่หนึ่ง ลากเส้นช่วยนะครับกลายเป็นสามเหลี่ยมสองรูป ไอ้สามเหลี่ยมรูปบนมีข้อมูลเยอะกว่าเพราะฉะนั้นพี่หนึ่งก็เริ่มพิจารณา สามเหลี่ยม บี ซี ดี นะครับสามเหลี่ยม บี ซี ดี เนี่ยพี่หนึ่งอยากหาด้าน ดี บี นะครับผมว่าด้าน ดี บี ยาวเท่าไหร่ นะครับแต่ก่อนจะหาด้าน ดี บี เนี่ยดูดูตรงนี้ดีๆใช้สีเหลืองแล้วกัน ได้ไหมไม่สวย <laughs> อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาสีเขียวแล้วกัน อ่ะหนูดูตามนะลูกมุมนี้หกสิบ แล้วสองด้านนี้ยาวเท่ากัน บางคนบอกเอ้ามีด้านยาวเท่ากันสองด้านก็สามเหลี่ยมหน้าจั่วสิพี่ถ้าสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมที่ฐานเนี่ยก็ต้องกางเท่ากัน ใช่ หนูคิดตามนะครับมุมที่ฐานต้องกางเท่ากันแล้วมุมนี้หกสิบไปแล้วด้วย มุม A หกสิบไปแล้วด้วยและมุม B boy กับมุม D dog ต้องกางเท่ากันแปลว่าทั้ง B boy ทั้ง D dog ก็ต้อง หกสิบเหมือนกันใช่ไหมลูก เอ้าตอนนี้ทั้งสามมุมหกสิบหมดเลย แปลว่าไอ้สามเหลี่ยมสีเขียวที่ตอนแรกเราคิดว่าเป็นหน้าจั่วไม่ใช่แค่หน้าจั่วแล้วครับกลายเป็น ด้านเท่าไปสักแล้ว ถูกปะ สามเหลี่ยมด้านเท่าคือมีมุมภายในกลางเท่ากันสามมุมและด้านเท่ากันทั้งสามด้านด้วย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ที่หนูกำลังหาความความยาวด้าน เอ บี อ่ะ ที่เราสมมติให้มันเป็น x เอาไว้อะแปลว่าด้าน ดี บี เนี่ย มันก็ต้อง x ด้วย นะก็คือต้องยาวเท่ากันหมดแหละ เอาแค่นี้ให้รู้เรื่องก่อน เก็ตไหมลูก เอาละ ถ้าหนูเข้าใจแล้วนะครับว่าสามเหลี่ยมสีเขียวเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า กลับมาพิจารณาสามเหลี่ยม บี ซี ดี ด้านที่หนูรู้เนี่ยมันอยู่ตรงข้ามมุม C เห็นไหมลูก แล้วมันครบองค์ประกอบของ law of cos นะ เงื่อนไขการใช้ law of cos นะครับ คือเงื่อนไขเหมือนสมัยม.ต้นเลย ด้านมุม ด้าน เมื่อไหร่ก็ตามแต่นะครับ หนูรู้ด้านมุม ด้าน มีข้อแม้นะครับ มุมที่รู้เนี่ยต้องอยู่ระหว่างด้านที่เรารู้ด้วย นะ เราจะเรียกเงื่อนไขนี้ว่าด้าน มุม ด้าน นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่เข้าเงื่อนไขด้านมุมด้าน เรามักจะใช้ law of cos นะครับ งานนี้ด้านที่เราอยากรู้เนี่ยอยู่ตรงข้ามมุม C เราก็เขียนเป็น C กำลังสอง เท่ากับ B กำลังสองบวก D กำลังสองลบสอง บี ดี cos C นะ พี่หนึ่งจะสอนเสมอว่า law of cos เนี่ย ด้านซ้ายเนี่ย ให้จำเหมือน กำลังสองสมบูรณ์ นี่ไง หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ทันไหมลูก นี่คืออาจจะเรียกว่าเทคนิคในการจำสูตร law of cos เลยก็ว่าได้ แล้วเริ่มด้านไหนจบมุมนั้น เริ่มด้าน C จบที่มุม C ทันไหมลูก นะ บางคนบอกไม่คุ้นเลยพี่ law of cos สูตรนี้ ปกติเรียน A B C ไง นะ สูตรที่เคยท่องอาจจะเป็น C กำลังสอง เท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองลบสอง เอ บี cos C นะครับ นั่นมันเรียนโดยการอ้างอิงจากสามเหลี่ยม เอ บี ซี วันนี้เรามาดูสามเหลี่ยม บี ซี ดี นะครับ ตัวอักษรมันก็เลยเปลี่ยนไปนิดหนึ่ง โอเค C คือด้านตรงข้ามมุม C ก็คือ x นั่นเอง B คือด้านตรงข้ามมุม B ก็ สามสิบกำลังสอง D คือด้านตรงข้ามมุม D ก็ ห้าสิบกำลังสอง cos C ก็คือ cos หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ เก้าร้อยบวก สองพันห้าร้อย ลบสองคูณสามสิบคูณห้าสิบ cos หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้นะครับ มันก็มีประเด็น พวกเด็กสายวิทย์เขาคงมองแล้วตอบเลย นะครับ ถ้าศิลป์คำนวณ หรือบางคนบอกพี่หนูก็สายวิทย์ <laughs> อ่ะถ้าใครไม่แม่นก็ต้องยุบก่อน นะหนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็มองเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบนะ ไปหา quadrant ซิ หนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบ quadrant ไหน หนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบ quadrant สอง quadrant สอง cos ติดลบนะครับยุบได้ฟังก์ชันเดิมอ๋อแปลว่า cos หนึ่งร้อยยี่สิบคือลบหนึ่งส่วนสองนะสายวิทย์เขาเจอบ่อยลูกนี่นะเราสายศิลป์คำนวณหรืออาจจะเป็นวิทย์จำแลง <laughs> นะอาจจะไม่ค่อยแม่นแล้วก็เสียเวลานิดนึงแต่ก็ไม่น่าเกลียดครับลูกนะพิสูจน์ก่อนว่าทำไม cos หนึ่งร้อยยี่สิบถึงเป็นลบหนึ่งส่วนสอง สองตัดสองลบคูณลบได้บวกอันนี้ สามพันสี่ร้อย บวกเท่าไหร่บวกอีก หนึ่งพันห้าร้อย เอ้ยเลขสวยถูกปะ x กำลังสองได้ สี่พันเก้าร้อย แปลว่า x เดียวก็เป็นเจ็ดสิบนะครับแต่ x ก็คือความยาวด้าน เอ บี นั่นเองเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับก็เลยตอบช้อยข้อสองไหวไหมลูกนะโจทย์แบบนี้ต้องถือว่าไม่ยากแล้วนะครับนะข้อนี้ถ้าพี่ตัดเกรดก็ถือว่าปานกลางนะก็ไม่ง่ายจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้ยากถ้าเทียบกับสมัยก่อนนะสมัยที่น้องอาจจะเคยได้ยินเป็นข้อสอบแพทหนึ่งโอ้โหบอกเลยนะข้อนี้กลายเป็นโคตรง่ายเพราะข้อสอบแพทหนึ่งเมื่อก่อนยากมากนะยากแบบไม่บรรยะบรรยังนะเดี๋ยวนี้เขาเป็นแนวคณิตศาสตร์ประยุกต์นะครับเน้นความเข้าใจไม่เน้นคิดเลขมากมายแบบนี้ว่าไม่ถือว่าคิดเลขมากมายครับถ้าหนูไปดูข้อสอบแพทหนึ่งเก่าๆเนี่ยโอ้โหบางทีครึ่งหน้าไม่พอเต็มหน้าบางข้อเกินหน้าอีกเวลาจะทดทีหนึ่งนะ สามสี่ ขั้นตอนอันนี้ถือว่าสอง step นะพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าสามเหลี่ยมสีเขียวเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเสร็จแล้วก็ใช้ law of cos นะครับขั้นตอนเดียวผ่านไป